สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับดิฉันนะคะ นางสาวน Narumon Chotchoung นะคะ จะพาทุกๆท่านนะคะ ไปเดินตามรอยอาณาจักรอยุธยากันนะคะ โดยการที่เราจะไปวันนี้นะคะ เราก็จะไป 2 วัน 1 คืนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังประวัติของอยุธยานะคะ เราก็มาฟังโปรแกรมตารางของเรากันดีกว่านะคะ 6 นาฬิกานะคะ เราก็เจอกันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครค่ะ รับประทานอาหารที่โรงอาหารของมหาวิทยาลัยนะคะ ต่อไปนะคะ7นาฬิกา30 นาทีค่ะ ถึง 8 นาฬิกานะคะ เดินทางถึงวัดพุทธไทยวันนะคะ ซึ่งเป็นพระอารามหลวงที่ใหญ่โตและมีชื่อเสียงวัดหนึ่งนะคะ เป็นอีกวัดหนึ่งที่ไม่ได้ถูกข้าศึกทำลายเหมือนวัดอื่นๆนะคะ ต่อไปนะคะ9นาฬิกาถึง 10นาฬิกานะคะ เดินทางไปถึงวัดใหญ่ชัยมงคลค่ะ เข้าไป ไหว้สักการะบูชานะคะ แล้วก็ 11นาฬิกาถึงบ่ายโมงนะคะ แวะรับประทานอาหารนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ บ่ายโมง30นาทีนะคะ ถึง 15นาฬิกาค่ะ เดินทางถึงวัดชัยวัฒนารามค่ะ แล้วก็ต่อด้วยเดินทางถึงตลาดน้ำอยุธยานะคะ แล้วก็ พอถึงตลาดน้ำนะคะ เราก็จะให้ลูกทัวร์ทุกๆท่านนะคะ เดินซื้อของเดินหาของกินช้อปปิ้งตามตลาดน้ำได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะ เวลา 18นาฬิกา30นาทีถึง 19นาฬิกา40นาทีนะคะ เดินทางถึงร้านอาหารค่ะ เราก็จะพาลูกท่านนะคะไปดินเนอร์ที่ร้านอาหารเป็นมื้อเย็นนะคะ ร้านอาหารไทยริมน้ำค่ะ ต่อไป20นาฬิกาถึง 20นาฬิกา30นาทีก็ถึงโรงแรมนะคะ เพื่อให้ลูกค้าแยกย้ายพักอัธยาศัย ตามอัธยาศัยนะคะ ต่อไปตารางวันที่2นะคะ ก็ 6 นาฬิกานะคะ เจอกันที่ห้องอาหารของโรงแรมค่ะ เพื่อรับประทานอาหารเช้านะคะ 7 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกานะคะ เดินทางถึงวัดพนัญเชิงวรวิหารค่ะ 8 นาฬิกา40 นาทีถึง 9 นาฬิกา30 นาทีนะคะ เดินทางถึงวัดพระศรีสรรเพชญค่ะ แล้วก็ต่อด้วยเดินทางไปถึงหมู่บ้านออลันดาค่ะ ขออภัยนะคะ ถึงหมู่บ้านฮอลันดาค่ะ เยี่ยมชมความงดงามของหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ ต่อไปเลยนะคะก็ 11นาฬิกา30 นาทีถึงบ่ายโมงตรงก็แวะรับประทานอาหารที่บ้านคุณพระค่ะ เป็นอาหารไทยบรรยากาศดีค่ะ ติดริมแม่น้ำแล้วก็อาหารอร่อยบริการดีมากเลยนะคะ บ่ายโมง30 นาทีถึงบ่าย14นาฬิกา30 นาทีนะคะ ถึงเดินทางต่อไปยังวัดช้างค่ะ ท่องเที่ยวขี่ช้างเมืองชมเมืองโบราณของอาณาจักรอยุธยานะคะ 15นาฬิกาถึง 16นาฬิกานะคะ เดินทางถึงหมู่บ้านญี่ปุ่นค่ะ แวะเยี่ยมชมหมู่บ้านย้อนรอยตามประวัติศาสตร์ค่ะ ดูหุ่นจำลองแล้วก็ เป็นหุ่นจำลองของท้าวทองกีบม้านะคะ ต่อไป 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะคะ เดินทางถึงตลาดน้ำอยุธยาค่ะ แวะชมวิถีความเป็นอยู่ของชาวบ้านริมฝั่งแม่น้ำนะคะ แล้วก็ 19 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ ก็เดินทางกลับมายังมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะคะ เพื่อให้ลูกทัวร์ทุกท่านนะคะ เดินทางกลับบ้านค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาชมมารับฟังประวัติศาสตร์ของอยุธยากันนะคะ ประวัติของอาณาจักรอยุธยานะคะ เป็นอาณาจักรของชนชาติไทยในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงพุทธศักราช 1893 ถึงพุทธศักราช 2310 นะคะ มีกรุงศรีอยุธยาเป็นศูนย์กลางอำนาจหรือราชธานีนะคะ ทั้งยังมีความสัมพันธ์ทางการค้ากับหลายชาติค่ะ จนถือได้เป็นศูนย์กลางการค้าในระดับนานาชาติ เช่น จีน เวียดนาม อินเดีย ญี่ปุ่น แล้วก็รวมทั้งชาติตะวันตกนะคะ เช่น โปรตุเกส สเปน เนเธอร์แลนด์ ฮอลันดานะคะ อังกฤษ และฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งในช่วงเวลาหนึ่งเคยสามารถขยายอาณาจักรอาณาเขตนะคะ ประเทศราชถึงรัฐชานของพม่านะคะ อาณาจักรล้านนาค่ะมณฑลยูนนานอาณาจักรล้านช้าง แล้วก็อาณาจักรขอมนะคะ และคาบสมุทรมาลายูในปัจจุบันค่ะ กรุงศรีอยุธยานะคะ เป็นเกาะซึ่งมีแม่น้ำสามสายล้อมรอบค่ะ ได้แก่แม่น้ำป่าสักทางทิศตะวันออกนะคะ แม่น้ำเจ้าพระยาทางทิศตะวันตกและทิศใต้ค่ะ และแม่น้ำลพบุรีทางทิศเหนือนะคะ เดิมทีบริเวณนี้ไม่ได้มีสภาพเป็นเกาะค่ะ แต่สมเด็จพระเจ้าอู่ทองทรงดำริให้ขุดคูเชื่อมแม่น้ำทั้งสามสายนะคะ เพื่อให้เป็นปราการธรรมชาติป้องกันข้าศึกค่ะ ที่ตั้งกรุงศรีอยุธยายังอยู่ห่างจากอ่าวไทยไม่มากนักนะคะทำให้กรุงศรีอยุธยาเป็นศูนย์กลางการค้ากับชาวต่างชาติ และอาจถือเป็นเมืองท่าตอนในนะคะ เนื่องจากเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของภูมิภาค มีสินค้ากว่า 40 ชนิดจากสงครามและรัฐบรรณาการนะคะ แม้ตัวเมืองจะไม่ติดทะเลก็ตามนะคะ มีการประเมินว่าราวพุทธศักราช 2143 นะคะ กรุงศรีอยุธยามีประชากรประมาณ 300,000 คนค่ะ อาจจะสูงถึงประมาณ 1 ล้านคนเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ราวพุทธศักราช 2243 นะคะ บางครั้งมีผู้เรียกกรุงศรีอยุธยาว่าเวนิสแห่งตะวันออกค่ะ ปัจจุบันบริเวณนี้เป็นส่วนหนึ่งของอำเภอพระนครศรีอยุธยานะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พื้นที่เคยเป็นเมืองหลวงของไทยนั้นก็คืออุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาค่ะ ตัวนครปัจจุบันถูกตั้งขึ้นใหม่ห่างจากกรุงเก่าไปเพียงไม่กี่กิโลเมตรเองนะคะ อาณาจักรอยุธยามีโบราณสถานมากมายหลายแห่งนะคะ ที่ยังคงเหลือไว้เพื่อให้ผู้คนรุ่นหลังได้อนุรักษ์แล้วก็เยี่ยมชมค่ะ หรือศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยสมัยโบราณได้นะคะ สถานที่แรกที่เราก็จะพาไปนะคะ ก็คือวัดพุทธไชยวันนะคะ เป็นพระอารามหลวงตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันตกนะคะ ในตำบลสำเภาล่มค่ะ ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ วัดพุทธไชยวันเป็นพระอารามหลวงที่ใหญ่โตมีชื่อเสียงวัดหนึ่งนะคะ ปรากฏตามตำนานว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนะคะ หรือพระเจ้าอู่ทองของเรานะคะ ทรงสร้างขึ้นในบริเวณที่ซึ่งเป็นที่ตั้งพระพลาที่ประทับ เมื่อทรงอพยพมาตั้งอยู่ก่อนสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีที่ตรงนี้นะคะ มีชื่อปรากฏในพระราชพงศาวดารว่าตำบลเวียงเล็กหรือเวียงเหล็กนะคะ ครั้นเมื่อสถาปนากรุงศรีอยุธยาแล้วถึงพุทธศักราช 1896 นะคะ จึงโปรดให้สร้างวัดนี้ขึ้นเป็นพระราชอนุสรณ์ณตำบลซึ่งพระองค์เสด็จมาตั้งมั่นอยู่ตั้งแต่เดิมนะคะและพระมหากษัตริย์องค์ต่อๆก็มาก็คงแบบได้โปรดสร้างวัดได้โปรดสร้างถาวรวัตถุเหมือนวัดอื่นๆนะคะ ทุกวันนี้จึงยังมีโบราณสถานไว้ชมอีกมากมายนะคะ ภายใต้วัดมีสิ่งที่น่าสนใจค่ะ คือปรางประธานองค์ใหญ่ศิลปะแบบขอม ตั้งอยู่กึ่งกลางอาณาเขตพุทธาวาสบนฐานไพทีนะคะ ซึ่งมีลักษณะย่อเหลี่ยมมีบันไดขึ้นสองทาง คือทางทิศตะวันออกและทิศตะวันตกค่ะ ส่วนทิศเหนือทิศใต้มีมณฑลสองหลัง ภายในพระมณฑลมีพระประธานพระตำหนักสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นะคะ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่ประจำอยู่ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ ตำหนักนี้อยู่ในสภาพค่อนข้างทรุดโทรมค่ะ แต่ภายในผนังของตำหนักมีภาพสีเกี่ยวกับเรื่องหมู่เทวดา นักรบ นมัสการพระพุทธรูป พระพุทธบาท ขออภัยนะคะ และเรือสำเภาตอนพระพุทธโฆษะไปลังกาค่ะ ภาพเหล่านี้อยู่ในสภาพไม่ชัดเจนนักนะคะนอกจากนี้ยังมีพระอุโบสถอยู่ทางทิศตะวันตกของปรางนะคะ หมู่พระเจดีย์12องค์นะคะ วิหารพระนอน แล้วก็ตำหนักท้าวจตุคามรามเทพนะคะ สถานที่สองนะคะที่เราจะพาทุกท่านไปนะคะ ก็คือวัดใหญ่ชัยมงคลค่ะ เดิมชื่อวัดป่าแก้วหรือวัดเจ้าไทยนะคะวัดนี้นะคะ ลูกทัวร์ของเราก็อาจจะเคยได้ยินจากละครบุพเพสันนิวาสมาบ้างแล้วนะคะ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะพระนครนะคะ ปัจจุบันเป็นพื้นที่ตำบลคลองสวนพลูค่ะอำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ จุดเด่นของวัดได้แก่เจดีย์องค์ใหญ่ที่เชื่อกันว่าได้รับการปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ ที่ภายในได้มีการค้นพบชัยมงคลคาถาบรรจุอยู่นะคะ ภายในพระอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธชัยมงคลค่ะ พระประธานที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดนะคะ นอกจากนี้แล้วภายในวัดยังเป็นที่ประดิษฐานศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ก่อสร้างเสร็จในปีพุทธศักราช 2544 อีกด้วยนะคะวัดใหญ่ชัยมงคลสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น รัชสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 ค่ะ หรืออีกพระนามหนึ่งคือสมเด็จพระเจ้าอู่ทองพระมหากษัตริย์ผู้สถาปนากรุงศรีอยุธยาตามตำนานว่าเมื่อครั้งพุทธศักราช 1900 นะคะ สมเด็จพระเจ้าอู่ทองได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ขุดศพแก้วและเจ้าไทย ซึ่งที่วงคตด้วยอหิวาตโรคขึ้นมานะคะ ขึ้นมาเผาค่ะ ที่ปลงศพนั้นโปรดให้สถาปนาเป็นพระอารามนามว่าวัดป่าแก้วนะคะ ต่อมาคณะสงฆ์สำนักวัดป่าแก้วที่ได้บวชเรียนมาจากสำนัก รัตนมหาเถระในประเทศศรีลังกานะคะ คณะสงฆ์นี้ได้เป็นที่เคารพเลื่อมใสแก่ชาวกรุงศรีอยุธยาเป็นอันมากค่ะทำให้ผู้คนต่างมาบวชเรียนในสำนักสงฆ์คณะป่าแก้วมากขึ้นนะคะ สมเด็จพระเจ้าอู่ทองจึงทรงตั้ง อธิบดีสงฆ์นิกายนี้เป็นสมเด็จพระวรรณรัตน์นะคะ มีตำแหน่งเป็นพระสังขรฝ่ายขวาคู่กับพระสมเด็จ พระพุทธโฆษาจารย์ ซึ่งมีตำแหน่งเป็นสังฆราชฝ่าย คันธธุระ การต่อมานะคะเป็นที่พำนักของพระภิกษุคณะป่าแก้ว ซึ่งมีสมเด็จพระวรรณรัตน์นะคะเป็น ประธานสงฆ์จึงได้ชื่อว่าวัดเจ้าพระยาไทยคณะป่าแก้วนะคะ หลังจากที่พระครูภาวนารังสีได้มรณภาพในพุทธศักราช 2536 นะคะ พระปลัดแก่น ปุญญส มะปะนุโนนะคะ ขออภัยนะคะถ้าอ่านผิดไปนะคะ หรือปัจจุบันเป็นพระครูพิสุทธิ์บุญสารนะคะ ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสค่ะ และได้ร่วมกับคณะพระภิกษุสงฆ์สามเณรและแม่ชีนะคะ พัฒนาวัดใหญ่ชัยมงคล จนได้รับการยกย่องให้เป็นวัด พัฒนาตัวอย่างค่ะ วัดพัฒนาตัวอย่างที่มีผลงานดีเด่นและสำนักปฏิบัติธรรมประจำ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งที่ 3 นะคะ วัดใหญ่ชัยมงคลถือว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์หลายยุคหลายสมัยนะคะ และเป็นวัดที่มีนักท่องเที่ยวนิยมมากนะคะ ส่วนสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นนะคะ ชมเจดีย์ที่สูงที่สุดในพระนครศรีอยุธยาค่ะ ด้านหลังวัดมีตำหนักสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ ให้ผู้นับถือศรัทธาเข้ามากราบไหว้บูชานะคะ นอกจากนี้บริเวณรอบๆยังมีสวนหย่อมที่สวยงามให้พักผ่อนอีกด้วยค่ะ เมื่อพุทธศักราช 2557 ที่ผ่านมานี้นะคะ วัดใหญ่ชัยมงคลได้รับการ ยกสถานะเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญแล้วนะคะ สถานที่ต่อไปนะคะ วัดชัยวัฒนารามนะคะ เป็นวัดเก่าแก่สมัยอยุธยาตอนปลายในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านป้อม อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ บริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาทางฝั่งตะวัน ตกนอกเกาะเมืองนะคะ วัดชัยวัฒนารามเป็นวัดสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าปราสาททองนะคะ พุทธศักราช 2173 ค่ะ โดยเดิมบริเวณที่ตั้งของวัดแห่งนี้นะคะ เป็นที่อยู่ของพระราชมารดาที่ได้สิ้นพระชนม์ไปก่อนที่พระเจ้าปราสาททองได้เสวยราชสมบัติเป็นกษัตริย์เมื่อพระองค์ได้เสวยราชสมบัตินะคะ พระองค์จึงได้สร้างวัดชัยวัฒนารามขึ้นเพื่ออุทิศบุญกุศลนี้ให้พระมารดาของพระองค์นะคะ และอีกประการหนึ่งวัดนี้อาจจะถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะเมื่อเหนือเขมรด้วยค่ะ จึงทำให้รูปแบบทางสถาปัตยกรรมส่วนหนึ่งนะคะ มาจากปราสาทนครวัดค่ะ วัดชัยวัฒนารามนะคะ ได้สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2173 ค่ะ โดยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองพระองค์ได้โปรดเกล้าให้สร้างขึ้น บนที่ที่เป็นบ้านเดิมของพระองค์ค่ะ เพื่ออุทิศแบบพระราชกุศลถวายพระราชมารดา แต่ว่าสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงสันนิษฐานว่าวัดนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยเหนือนครละแวก โดยจำลองเป็นแบบปราสาทมาจากนครวัดค่ะ วัดชัยวัฒนารามนะคะ เป็นวัดหลวงที่บำเพ็ญราชกุศลของพระมหากษัตริย์สืบต่อมาหลังจากนั้นทุกพระองค์นะคะจึงได้รับปฏิสังขรณ์สืบต่อมาทุกรัชสมัย เป็นสถานที่ถวายพระเพลิงศพ พระบรมวงศานุวงศ์เกือบทุกพระองค์เลยนะคะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะคะ สิ้นพระชนม์ก็ได้ถวายพระเพลิงที่วัดนี้ด้วยค่ะ ก่อนกรุงแตกพุทธศักราช 2310 นะคะ วัดชัยวัฒนารามถูกแปลงเป็นค่ายตั้งรับศึกนะคะ หลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองวัดชัยวัฒนารามได้ถูกปล่อยทิ้งให้ร้างเรื่อยมานะคะ แล้วก็บางครั้งก็มีผู้เข้าไปลักลอบขุดหาสมบัตินะคะ เศียรพระพุทธรูปถูกตัดขโมย มีการรื้ออิฐที่พระอุโบสถแล้วก็กำแพงวัดไปขายนะคะ แต่ในปีพุทธศักราช 2530 นะคะ กรมศิลปากรจึงได้เข้ามาอนุรักษ์ แล้วก็เสร็จในปีพุทธศักราช 2535 นะคะ ต่อไปนะคะวัดที่ 4 นะคะก็คือวัดพนัญเชิงค่ะ ที่จะพาไปนะคะเป็นวัดที่มีประวัติอันยาวนานค่ะก่อสร้างก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยานะคะ และได้ปรากฏหลักฐานที่แน่ชัดว่าใครเป็นผู้สร้างตามหนังสือพงศาวดารเหนือกล่าวว่า พระเจ้าสายน้ำผึ้งเป็นผู้สร้างและก็พระราชทานนามว่าวัดเจ้าพระนางเชิงนะคะ และก็พระราชพงศาวดารกรุงเก่านะคะ ฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิ กล่าวไว้ว่าได้สถาปนาพระพุทธรูป พุทธเจ้าพะแนงเชิงเมื่อปีพุทธศักราช 100 1,000 ขออภัยนะคะ 1867 ค่ะ ซึ่งก่อนพระเจ้าอู่ทองจะสถาปนากรุงศรีอยุธยาถึง 26 ปีเลยนะคะ พระพุทธไตรรัตนายกนะคะ หรือหลวงพ่อชัมปองชัมหรือหลวงพ่อซัมปอกงนะคะ เป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่และใหญ่ที่สุดในพระนครศรีอยุธยาเลยนะคะ หน้าตักกว้าง 20 เมตรค่ะ 20 เมตรเศษนะคะ สูงประมาณ 19 เมตรค่ะ เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัยนะคะ เคยได้รับความเสียหายในสมัยกรุง ในสมัยเสียกรุงนะคะ แต่ก็ได้รับการบูรณะซ่อมแซมมาโดยตลอด จนกระทั่งในสมัยพระสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแห่งกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อพุทธศักราช 2394 ค่ะ ได้โปรดเกล้าให้บูรณะใหม่ทั้งหมดนะคะ และพระราชทานนามใหม่ว่าพระพุทธรูปไตรรัตนายกนะคะ หรือที่รู้จักกันในหมู่พุทธศาสนิกชนชาวไทยเชื้อสายจีนว่าหลวงพ่อซัมปอกงค่ะ คำว่าพะแนงเชิงมีความหมายว่านั่งขัดสมาธิ ฉะนั้นคำว่าวัดพนังเชิง จึงหมายถึงวัดแห่งพระพุทธรูปนั่งปางมารวิชัย คือหลวงพ่อโตหรือพระพุทธรูปไตรรัตนายกนั่นเอง หรืออาจจะสืบเนื่องมาจากตำนานเรื่องพระนางสร้อยดอกหมากหรือคือพระพุทธนางสร้อยดอกหมากกลั้นใจตายนั้น พระนางคงนั่งขัดสมาธิ เพราะว่าชาวจีนนิยมนั่งขัดสมาธิมากกว่านั่งพับเพียบจึงนำมาใช้เรียกชื่อวัดนะคะ บางคนก็เรียกวัดพระนางเอาเชิงตามสาเหตุที่ทำให้พระนางถึงแก่ชีวิตฉะนั้นนะคะถ้าเรียกนามวัดตามความหมายคำว่าวัดพนังเชิงก็ย่อมหมายถึงวัดที่พระพุทธรูปนั่งขัดสมาธิหรือหลวงพ่อโตนะคะ